สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเก๋จะพาเด็กๆนะคะ มาประเมินพัฒนาการทางด้านร่างกายค่ะ ถึงเด็กๆจะอยู่ทางบ้านนะคะ แต่ว่าเวลาเราประเมินพัฒนาการเนี่ย เราก็ต้องมีการประเมินกันทีนี้ สิ่งที่คุณครูจะเห็นจะประเมินจากเด็กๆได้นะคะ ก็คือเด็กๆจะต้องทำให้คุณครูดูใช่ไหมคะ จะต้องอทดสอบให้คุณครูดู ทีนี้เด็กๆจะทดสอบแล้วก็จะทำอย่างไร คุณครูก็เลยมีคลิปนะคะ เพื่อจะให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะสาธิตให้เด็กๆดูสำหรับคุณครูเก๋นะคะ จะสาธิตให้ดูในเรื่องการกระโดดขาเดียวอยู่กับที่โดยไม่เสียการทรงตัวนะคะ จะทำยังไงเด็กๆไปดูกันเลยค่ะ
อีกรอบนะคะเด็กๆ
ทำได้ไหมคะเด็กๆ เด็กๆดูคลิปไปแล้วใช่ไหมคะ ลองฝึกดูนะคะ เวลากระโดดเด็กๆจะต้องอาขานะคะเขย่งข้างหนึ่งโดยที่ขาไม่ตกลงพื้นเลยนะคะ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด ครั้งนะคะ พอเด็กๆทำได้แล้ว ก็ส่งคลิปนะคะ มาให้คุณครูดู คุณครูก็จะคอยเช็คพัฒนาการของเด็กนะคะ ว่าหนูๆทำเนี่ยผ่านหรือไม่ผ่าน โอเคนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะคอยชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ